โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจัดไปครับนะจัดไป นะครับเกมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเกมในตำนานอีกหนึ่งเกมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะครับวันนี้เอาเข้ามา 5K นะครับขอซื้อ free spin เลยแล้วกันนะครับ WILD WEST GOLD นะครับเพื่อนๆเอามาซื้อ 5K นะครับเป็นละ50นะครับมาดูกันซิว่า จะ รอดได้ไหมกับเกมเก่าๆอีกหนึ่งเกมนะจัดไป8หมุน นะครับ ต้องบอกว่าได้ก็บอกได้นะโดนเราก็บอกโดนนะครับ สวยครับ วายมา ดาวมา ดาวมาสวยดาวมา2ก็ติดฟรีไปต่อดิ ใช่ปะ โอเคติดไปต่อครับมาอีก4หมุนนะครับสวยๆเลยโอเคนะครับดูกันซิว่าเม็ดนี้จะรอดหรือไม่นะ ตำแหน่งวายนี้ขอเยอะๆหน่อย อะไรวะเกลือ อีก7หมุนวายไม่ติด เฮ้ย โอ้โหอะไรวะ วายแถว3มาแค่คูณ2งานเข้าแล้วเพื่อนๆอุ้ยเอาแล้วไง อะไรวะน้อยไปป่ะ เมกา 1,500 เอาไปต่อ อุ้ยมาดิเม็ดนี้เท่าไหร่ครับเมกา นะครับขออนุญาตไม่กดข้ามครับเอาดิมองให้ใช่มองให้ฉายแล้วค่อยตามนะครับเพื่อนๆถือว่า ไม่รู้ว่าวันนี้จะบวกหรือไม่บวกนะครับ บวกเล็กๆน้อยๆผมก็เลิกอะนะครับ 1,700 ว่ะ อะไรวะ โอ้โหเพื่อนเกือบดี เมกไนท์โอ้โหจบบวกมา650บวกมา650ไปต่อ อีกเม็ดหนึ่งเอามาดิ8หมุนไปดิ มา ไม่รู้จะรอดไหมนะครับตึงมือพอสมควรนะครับ คูณ5อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเกลือ โอ้โห เม็ดนี้ดีของจริงหน่อยครับเพื่อนๆแต่ดูกันสิว่าจะได้เท่าไหร่ครับ มาบวก 2,000 เลิกเอาดีมา จะได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าคูณเยอะนะครับ ผมว่ายังเป็นเกมที่น่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับวันนี้เอาเข้ามา 5 เคนะครับ บวกอะไร โอ้โหบวก 1,700 พอปะบวก 1,700 เอ้ยบวกมา 2,000 นะครับเอาเข้ามา 5,000 ตอนนี้มีอยู่ 2,000 เอ้ยมีอยู่ 7,400 นะครับบวกมา 2,400 นะครับในระยะเวลานะครับ ไม่ถึง 5 นาทีอะนะครับประมาณนี้นะครับบวกใน 3 นาทีบวก 2,400 ก็ถือว่าโอเคนะครับพอแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับรู้สึกว่าวันนี้บวกยากอยู่เหมือนกันนะค่อยๆขึ้นนะครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างเด้อ เอามาขอต่อว่าจะเลิกแต่ขอต่อแล้วกัน มาอีก8หมุนครับ ผมขอกดช่วยงั้นไม่ได้จริง งั้นไม่ได้ งั้นไม่ได้จริงโอ้โหเพื่อนๆ ดาว3มาอีก8หมุนฟรีๆโอเคสวย ให้ได้งั้น ให้ได้งั้นให้ได้งั้นทุ่มๆให้ได้งั้นทุ่มๆผมบอกแล้ว 6,800 มา คนผมไม่หยุดง่ายๆครับไม่หยุดง่ายๆแน่นอน เอาวะ กดช่วยแม่งดีอย่างนี้นี่เองครับ เอามา5เคดูซิออกเท่าไหร่ ไหนมาอีก 1,800 นะครับโอเคมาหมื่นแล้วยังเหลือหมุนอีกเยอะ โอเคซุปเปอร์ดอกนี้หวานเจี๊ยบครับเพื่อนๆมาอีก 3,000 มาดิ มาดิมาดิมาดิ ไหนมาอีกเท่าไหร่ 1,700 มาดิยังไม่หยุด อีก5หมุนโอ้โหคูณ3ก็มาอีกเรียบร้อยครับดอกนี้ของใหญ่มาหวานเจี๊ยบ 4,200 โอเค ได้เล่นเลยครับได้เล่นเลยนะครับวันนี้ มาอีกซุปเปอร์ 3,600 เพื่อนๆเห็นไหมนะครับเกม WILD WEST GOLD นะครับค่าย PP นะครับผมว่า ยังเป็นเกมที่ดีนะครับเพื่อนๆ ขอดาวมา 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 โอเคดาวไม่มา ดาวไม่มาแต่รอดครับ มาอีก 1,600 โอเค ชุดใหญ่ เมกา 2,300 ประมาณนี้ครับยังเหลืออีก2หมุนสุดท้ายครับ เมกามาอีก 2,900 ครับโอเค ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับเพื่อนๆมาอีก 1,200 ครับ ประมาณนี้ครับเอาออกไป 3,100 นะเอ้ย 31,000 ครับ ขออภัยนะครับแตก 31,000 เอาเข้ามา 5K นะครับถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ โอเครายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนะครับวันนี้อยู่ในยูแท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับต้องบอกว่าสุดแน่นอนนะครับวันนี้ไปละไปกันแบบจริงๆละโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ